สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังเดินทางกันไปเที่ยวป่าดำกันค่ะ เราตื่นกันตั้งแต่ตี 4เดินทางกันตั้งแต่ตี 5นะคะ เดินทางกันวันที่เขาออกมาประท้วงกันทั้งประเทศพอดีเลยนะ เขาเริ่มประท้วงกัน8โมงเช้านะคะ คือเขาจะปิดถนนหมดเลย เขาจะเอารถเกษตรกร รถ10ล้อก็มาร่วมด้วยนะคะ คือเขาจะขวาง ปิดถนนไว้ไม่ให้รถสัญจรไปมานะคะ นี่คือการประท้วงของพวกเขาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆแล้ว ใช้ระยะเวลาจากบ้านไปสถานที่ที่เราจะไปเนี่ย แค่2ชั่วโมงกว่าเกือบ3ชั่วโมง แต่เราต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืด เพราะเราต้องหลีกเลี่ยง ตรงนี้นะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงโรงแรมที่พักเราได้เนาะ ที่เห็นไฟกระพริบกระพริบนั้นคือพวกที่เขาออกมาประท้วงนะคะ ส่วนรถยนต์ธรรมดาที่ ขับไปมาก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ บางคนก็ไปเที่ยว บางคนก็เดินทางไปทำงานนะคะ นี่เนาะ จะเป็นรถไถ รถ10ล้อนะคะ ที่เขาเอามาประท้วงเนาะ รถที่ประท้วงก็จะทำสัญญาณไฟกระพริบแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อเขาออกมาประท้วงกันนะคะ ตอนนี้เขาก็ เดินทางไปที่จุดนัดพบของพวกเขานะคะ เพื่อที่จะไปปิดถนนเส้นนั้นๆนะคะ ที่พวกเขาออกมาประท้วงกันก็เพราะว่าพวกเขาต้องจ่ายภาษีแพงขึ้น เพราะพวกเกษตรกรจ่ายภาษีแพงขึ้น ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ข้าวสารอาหารแห้งพวกอาหารต่างๆแพงขึ้นตามไปด้วยนะคะ พวกเขาเดือดร้อนกันเนาะ เขาก็เลยต้องออกมาประท้วงตรงนี้ พวกเขาจ่ายภาษีไม่ไหวแล้ว แล้วทุกอย่างมันคือ เป็นเพราะรัฐบาลที่เอาเงินไปช่วย ประเทศที่ยากจนกว่านะคะ หรือช่วยพวกที่อพยพเนาะ นี่แหละค่ะที่เป็นเหตุชนวนทำให้พวกเขาออกมาประท้วงกันนะคะ แฟนบอกว่าด้านหน้าจะมี ป้ายประท้วงที่เขียนว่า เกษตรกรตายประเทศนี้ก็ตายนะคะ อันนี้คือแปลออกมาที่แฟน อธิบายให้ฟังเอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เลยจุดนั้นมาแล้วนะคะ ก็มาถึงจุดที่เราจะต้องขับรถขึ้นเขาเพื่อที่จะไปพักที่โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ ซึ่งอยู่บนภูเขาเลยนะคะ ป่าดำตั้งอยู่ในรัฐบาเดน เทือกแทมเบิร์กนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนี จุดสูงสุดของป่าดำคือยอดเขาเฟลแบก ซึ่งมีความสูงถึง 1,493 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านบนของภูเขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆโรงแรมที่เราอยู่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ที่เห็นนั้นคือโรงแรมที่เราอยู่กันค่ะ อันนี้จะเป็น reception ด้านหน้านะคะ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถึงเวลาเช็คอินแล้วนะคะ เข้ามาในห้องก็จะประมาณนี้เนาะ คือ2เตียงนะคะ 1เตียงเด็กแล้วก็อีกเตียงหนึ่งก็คือของพ่อแม่นะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เขามีมาให้นะคะ มีไม้แขวนให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีชุดคลุมสำหรับอาบน้ำนะคะ นี่ด้านในก็จะประมาณนี้เนาะ เฟอร์นิเจอร์ โซนนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ เปิดออกไป แต่เราก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ หิมะตกนะคะที่นี่ เขาอยู่บนยอดเขาเนาะ มันก็เลยหนาว ถ่ายวิวโดยรอบๆให้ดูนะคะ
เปียกเลยอะ อันนี้เตียงน้องเจสสิก้า อันนี้เตียงพ่อเตียงแม่นะคะ นี่ <laughs> น่ารัก เป็นชุดคลุมสำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวของน้อง <laughs> ของเล่นในห้องก็โอเคค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ มีสำหรับเด็กด้วย ก็ถือว่าดีนะคะ โอเคอยู่ ห้องเล็กกระทัดรัดมาก มีผ้าเช็ดตัว มีให้ ไฟอยู่ไหนเนี่ย มีอุปกรณ์ให้นิดหน่อยสำหรับอาบน้ำ อ๋อ ก็โอเคค่ะ มีผ้าเช็ดตัวสำหรับไปเล่นน้ำนะ แล้วก็กระเป๋าสำหรับใส่ของใส่สัมภาระสำหรับไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำด้วยนะ ไม่ต้องเตรียมผ้าเช็ดตัวอะไรมาเลยนะ
พอมาถึงเราก็มาเล่นน้ำกันเลยนะคะ
เล่นน้ำชมวิวหิมะค่ะ
พ่อน้องเจสสิก้าก็นอนเล่นในห้องเนาะ เขาขอเวลาพักผ่อนเพราะเขาขับรถมาไกลนะคะ เราก็มาเล่นน้ำกันสองคนแม่ลูก จังหวะที่ไม่มีใครมาเล่นกับเราเลย พอเราเล่นได้สักพักใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็มีคนอื่นตามมาหลายคนเลยค่ะ เด็กๆมาเล่นกับพวกเรา พ่อแม่บางคนก็เลือกที่จะนั่งดูลูกเฉยๆนะคะ น้องเจสสิก้าพยายามให้แม่เล่นน้ำด้วยใหญ่เลยนะคะ แม่ก็กลัวน้ำเนาะ หนาวนะคะ ไม่ใช่อะไร
Ja.
แต่ว่าอยู่บนบกมันจะมีแอร์อุ่นนะ คืออุ่นมากๆเลยเนาะ
Ich hab Angst.
อุ่นจนร้อนเลยล่ะค่ะ
Ich hab Angst. Ne, ich hab Angst.
แต่ในน้ำมัน
Mami Angst.
คือมันเย็นกว่าอากาศที่เราอยู่นะคะ
Na, ich will nicht in Wasser.
ก็เลยไม่อยากจะลงเนาะ
Ich will nicht.
แต่น้องเจสสิก้าพอเห็นเพื่อนๆคนอื่นๆมาเล่นนางก็เล่นกับเพื่อนคนอื่นๆนะคะ
Oh nein, nein, nein.
แม่ก็นั่งเฝ้าเอา แล้วก็พ่อแม่คนอื่นๆก็มานั่งเฝ้าเอานะคะ ในโรงแรมก็จะมีมุมของเล่นให้เด็กๆได้เล่นหลายๆจุดเลยนะคะ เรียกง่ายๆว่าโรงแรมเด็กได้เลย ที่นี่คือ Family Hotel หรือที่เรียกว่าโรงแรมสำหรับครอบครัวนั่นเองค่ะ โรงแรมแบบนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีของเล่นให้เด็กๆได้เล่นด้วยกัน พ่อแม่ก็จะได้พักผ่อนไปในตัว และอีกอย่างสามารถเอาลูกไปฝากเลี้ยงได้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะมีพี่เลี้ยงสำหรับเลี้ยงเด็กให้เราไปฝากได้ด้วย
Wie du aussiehst. Kuckuck. Jessica, wie du aussiehst.
Jessica ist eine Patrol.
<laughs> Bist du einfach tot.
Guck mal, eine Urkunde.
Oh, so süß.
กุ้งก็เอาน้องเจสสิก้าไปฝากเลี้ยงเหมือนกันนะคะ 2 ชั่วโมง สภาพกลับมาก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนไปก็ปกติ ตอนกลับมาก็สภาพนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ ยอมรับว่าเขาดูแลเด็กๆได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาพาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เขาพาทำเนี่ยก็อยู่ในเขตโรงแรมนะคะ ก็พาไปดูสัตว์ดูกระต่ายอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็พาเล่นของเล่นด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แต่พวกเราเลือกที่จะไปฝากน้องเจสสิก้าเลี้ยงแค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าเราอยากจะใช้เวลาร่วมกันกับลูกมากกว่านะคะ คือเรียกว่าไปไหนไปกันเอาลูกกระเตงไปด้วยนะคะ ทุกๆวันเขาก็จะมีกิจกรรมในแต่ละวันให้เราได้ทำร่วมกันกับเด็กๆคนอื่นๆนะคะ อันนี้ จะเป็นคนที่ใส่คอสตูม มาเต้นมาร้องเพลงกับเด็กๆนะคะ น้องเจสสิก้า เหมือนเพิ่งตื่นนะคะ ก็เลยไม่อยากลงไปเต้นกับเพื่อนๆนะคะ นี่แล้วก็สายๆหน่อยก็จะมีกระต่ายนะคะ น้องเจสสิก้าก็ได้ ไปเล่นกับน้องกระต่ายด้วยนะคะ คือเด็กๆได้ให้อาหารน้องกระต่ายนะคะ จะเป็นพวกผักเนาะ นี่แม่ก็รอข้างนอกนะคะ หนาวนะคะ ไม่อยากเข้าไป น้องเจสสิก้าก็ ชอบนะ แต่เหมือนไม่ค่อยกล้าจับนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ทำเทียนร่วมกันนะคะ เราก็ได้ทำมา อันนี้คือ ของเรานะคะ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ในแต่ละวันนะคะ ที่เขา ทำมาให้เราทาน นะคะ คือ เราจ่ายไป 2,000 ยูโร 4 คืน 5 วันนะคะ เราไม่ต้องทำอาหารเองเลย คือทางโรงแรมเขาจะทำอาหารเช้าเที่ยง เย็นให้เราได้ทาน แล้วก็เครื่องดื่มก็ฟรีตลอดเวลานะ ตลอดรายการ ยกเว้นแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Käse ชีสนะคะ ชีส สีเทานั้นจะเป็น เชื้อรานะคะ แฟนบอกเนาะ เราก็ชิมกันครั้งแรกนะคะ ถือว่าอร่อยนะคะ ไม่เคยเห็นเขาขายมาก่อนนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ชิมกันนะคะ รู้สึกว่า มันรสชาติแบบแปลกๆดีนะ ไอ้สีเทาๆนั้น ที่อยู่รอบนอกกินเข้าไป อารมณ์เหมือนเรากิน ชีสรมขี้เถ้านะคะ ก็แปลกดีนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนของหวานเนาะ อันนี้จะเป็นอาหารเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเป็น ผลไม้ เป็นพวกมุสลีนะคะ ในแต่ละวันมีอาหารหลากหลายให้เราเลือกทานนะคะ แล้วก็ช่วง 4 โมงเย็น ก็จะมี ช่วงเวลา กินกาแฟนะคะ แล้วก็มี เค้ก ประจำเมืองของเขาให้เราได้กินด้วยนะคะ เนาะเสียดายว่ากุ้งไม่ได้ถ่ายมานะคะ กุ้งจะชอบนั่งอยู่มุมนี้ชมวิวไปด้วย แล้วก็กิน ช็อกโกแลตร้อนไปด้วยนะคะ วิวรอบๆก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือถ่ายให้ดูเนาะ ว่างๆเราก็ไปเดินเล่นกันนะคะ วันนี้แดดออกด้วย ก็ไปเดินชมวิวกันค่ะ ลุยหิมะเล่นกับน้องเจสสิก้าแล้วก็พ่อน้องเจสสิก้าด้วยนะคะ ไปกัน3คนเลย เรียกง่ายๆว่าไปไหนไปกันทำกิจกรรมร่วมกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็ช่วงว่างเราก็จะมาเล่นสนุกกันตรงนี้ด้วย ว่างแล้วเราก็มานวดตัวนะคะ นวดตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะ เขานวดหน้าให้ด้วย ไม่ใช่ไทยมัสซาจนะคะ เป็น wellness spa อะไรประมาณนี้เนาะ จ่ายไป2คน200ยูโรนะคะ และแล้วก็ถึงวันที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เวลาเดินไวเนาะ ค่ะ ก็โชคดีที่หิมะละลายแล้วนะ เพราะว่าเราก็แอบห่วงตอนขากลับกลัวหิมะจะตกหนัก เพราะว่าล้อรถของเรา มันไม่ได้กันลื่น มันไม่ใช่สำหรับหน้าหิมะนะคะ เป็นล้อรถยางธรรมดานะ ถ้าเกิดว่าถนนลื่นหิมะตกหนักอย่างเงี้ย คือมันจะอันตรายสำหรับเรา เพราะว่าขาลงเราต้องลงเขานะคะ ไม่ได้ขึ้นเขา โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวโรงแรม แล้วก็เป็นคลิปที่กุ้งเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เราไปเที่ยวกันมาฝากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ